มาครับ Shopee Candy ด่าน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบเก้า ยี่สิบ อ่า ยี่สิบคุกกี้นะครับ ยี่สิบบล็อกทึบกับ สามสิบห้า คุกกี้ ให้มา ยี่สิบสาม มูฟ จะรวนมาก่อน เพิ่มจำนวน candy ก่อนนะครับ ทำลายคุกกี้ไป มาแล้วครับ ไม้เด็ดของเรา อือหือ
สุดๆไปเลยอะ เหลือเชื่อ ดีงาม
หกมูฟที่เหลือนะครับ กับอีกสองบล็อก สามบล็อกทึบ เราจะผ่านไปได้ไหม เอาใจช่วยกันด้วยนะครับ สามบล็อกทึบ จัดกระแทกไปก่อนสองบล็อก
ยอด
แทกไปอีกสองบล็อก
สุดยอด
บล็อกสุดท้ายนะครับ เราจะให้ปลาน้อยปิดงาน เรียบร้อยไปแล้วนะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามและคอมเมนต์ให้กำลังใจกันด้วยนะครับ
เหลือเชื่อ
โอ้โห
ดีงาม
สองดาวจัดไป